สวัสดีเจ้าทุกๆคน มาวันนี้มื้อกลางวัน ยำผักรวมนะเจ้านี่ คือยำบะทั่วบะเขือ <laughs> ทางเหนือเป็นห้องยำผัก ทำเองนะเจ้า โรยได้กระเทีไอกระเทียมเจียวพริกทอดแล้วก็ ไอ ต้นหอมผักชี กินกับคอหมูย่างนะเจ้า ย่างฮ้อนๆใหม่ๆ มากินด้วยกันเจ้าวันนี้กินข้าวนึ่งผักกับก็จะมีต้นหอมผักชีเจ้า ไปหิวข้าวแล้วเจ้า สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า วันนี้มากินยำผักกันเจ้า ยำผักคือยำมะถั่วบะเขือ อันนี้ก็เป็นไอ้คอหมูย่างเจ้า ยำใหม่ๆ เนี่ยกำลังทำใหม่ๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือเจ้า กินข้าวนึ่งนะเจ้านี่ หนึ่งสิบบาท หมดบ่น้อ อ่ะกินด้วยกัน ยำผักแซ่บๆยำใหม่ๆ ไป แซ่บ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม พริกทอด ใส่เห็ดเฟียงไป หมูนี่มักไว้อะ แล้วก็ เอาไปอบในหม้ออบลมร้อน เป็นข้อหมู รีดน้ำมันออกต้องเยอะ ส่วนของหมูย่างนี่มันจะ มันหน่อยเนาะ อันนี้ก็จะใส่มีบะทั่วมะเขือ <coughs> แล้วก็ บะแขว้ง เห็ด ใครมีผักอื่นใส่ก็ใส่ได้นะผักพวก มะระขี้นกนะ ผักบุ้งก็ใส่ได้ บางคนก็เอาผักบุ้งมาต้มใส่เนาะ ลวกใส่ การห่อนเหลือเกิน ข้างนอกฝนตกจะดีไง ซักผ้าไว้ให้จะแห้งดีขนาดวันนี้ คุยเยอะๆน้ำผักเนี่ย เอาไปพัดเห็นนะอร่อย พัดน้ำพริกแล้วก็เอาผักลงไปพัด ใครที่ <coughs> อยากกินเราทำมาเป็นนะ วิธีทำกันคือเอาผักมาต้มมาลวก ลวกให้มันสุกอะมันเปื่อย แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็มาตำตำรวมกันเนาะ น้ำพริกของมันก็แค่ใช่นะ พริก พริกชี้ฟ้านี่นะ คือพริกแดงจินดาอย่างเงี้ย ไปคั่วให้มันหอมก่อนนะ คั่วพริกคั่วหอมคั่วพริกคั่วกระเทียมหอมแดง มันสุก แล้วก็ เอามาตำ ใส่ข่าเนี่ยเอาข่ามาตำด้วย ใส่ปลาร้า แล้วก็ไปผัดน้ำพริก แล้วก็ปรุงตามใจชอบเขา ผัดให้หอม เจียวกระเทียมโรยหน้า ผัดน้ำพริกหอมแล้วก็เอาผักลง ผักที่เขาว่ามาหั่นแล้วตำนะ ตำมันเข้ากัน แล้วก็ผัด แล้วก็เอาขึ้นมาเก็บกินได้ ใส่จานแล้วก็โรย กระเทียม ต้นหอมผักชีฮะ ใครมีเห็ด <coughs> เห็ดบดทางอีสานเป็นเห็ดบดเนาะทางเหนือเป็นเห็ดล้ม มาต้มเลยก็ได้ พอดีวันนี้มีเห็ด เห็ดเองก็เห็ดฟาง ใส่เห็ดฟางก็ได้ ใส่ปลาร้าปลากระดีอร่อยนะ ขนมมด อิ่ม แต่เจ้าซื้อมาจากกาดเขานึงนะ วันนี้ไปซื้อตรงบ้านพี่เพ้น ขนาดเนี่ยพอดีแล้วกินหมด วันนี้เหลือไว้ ในตู้มัน เป็นก้อนเป็นก้อนใส่ถุงรวมกันนะ เอาไปเฮ้ออัน เป็นเฮ้อไก่ ญาติกันเนี่ย ไปเลี้ยงไก่เวลาเขาไปบ้านแล้วก็เอาไปให้เป็น <coughs> ไปอิ่มแล้วเจ้า ยำมาตัวบะเขือยำผักรวม คอหมูย่าง กินคนหนึ่งหมดไปสิบบาทเจ้า ไปขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนาะเขาก็จะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า